ชายวัย 73 ปีเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในห้องนอนของเขา ไม่ใช่หัวใจวาย ไม่ใช่เส้นเลือดในสมองแตก แต่เป็นเพียงการกระทำง่ายๆอย่างหนึ่ง การช่วยตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เขาทำมานานหลายสิบปี คืนนั้นมันกลับกลายเป็นเรื่องถึงตาย สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงพิมลดา ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้ชายที่มีประสบการณ์กว่า 60 ปีในการช่วยให้ชายสูงวัย ปกป้องกำลังวังชาการไหลเวียนโลหิต และความมั่นใจทางเพศ ดิฉันได้ทำงานร่วมกับทหารผ่านศึก CEO ที่เกษียณแล้ว และคุณปู่จากทุกสาขาอาชีพ และดิฉันมาที่นี่เพื่อบอกคุณในสิ่งที่แพทย์ส่วนใหญ่ไม่พูด คุณอาจเคยถูกบอกว่ามันปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายหรือแม้กระทั่งดีต่อสุขภาพ และเป็นเวลาหลายปีที่มันเป็นเช่นนั้น แต่หลังจากอายุ 70 ปี สิ่งที่เคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติสามารถกลายเป็นอันตรายได้อย่างกระทันหัน นั่นคือความย้อนแย้ง เพราะตอนนี้ร่างกายของคุณตอบสนองแตกต่างออกไป แม้กระทั่งกับสิ่งที่เคยรู้สึกว่าเป็นกิจวัตรต่อ ในวิดีโอนี้ดิฉันจะเปิดเผย 4 ข้อผิดพลาดเงียบๆที่ชายสูงวัยมักทำระหว่างการช่วยตัวเอง ข้อผิดพลาดที่ทำลายหัวใจของคุณอย่างเงียบๆทำให้หลอดเลือดของคุณตีบตันและค่อยๆกัดกร่อนกำลังวังชาของคุณ ที่สำคัญกว่านั้นดิฉันจะแสดงให้เห็นถึงวิธีหลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดเหล่านั้น และปกป้องความแข็งแรง ความปลอดภัยและความมั่นใจของคุณ และอย่าข้ามไปนะคะ เพราะข้อผิดพลาดข้อที่ 3 เป็นข้อที่ผู้ชายเกือบทุกคนทำและยังเป็นข้อที่มีแนวโน้มจะส่งคุณไปห้องฉุกเฉินมากที่สุดด้วย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดู 4 ข้อผิดพลาดที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดบทเรียนด้านสุขภาพที่ออกแบบมา โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายวัย 70 ปีขึ้นไป และถ้าหัวข้อนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แต่ถ้าไม่พิมพ์ศูนย์ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ดิฉันสร้างเนื้อหาที่ตอบสนองความต้องการของคุณอย่างแท้จริงได้ ดิฉันจะไม่ให้คุณต้องรอนาน เรามาเริ่มกันที่ข้อผิดพลาดเงียบๆข้อแรกจากทั้งหมด 4 ข้อที่ผู้ชายวัย 70 ปีขึ้นไปมักทำระหว่างการช่วยตัวเอง แต่ละข้ออาจดูเล็กน้อย หรือแม้กระทั่งไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันสามารถส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนโลหิต ความมั่นใจ และคุณภาพชีวิตของคุณได้อย่างเงียบๆ เรามาเริ่มกันที่ข้อผิดพลาดข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อผิดพลาดที่ 1 การช่วยตัวเองเมื่อร่างกายอ่อนแอหรือเหนื่อยล้า มองแวบแรกมันดูเหมือนไม่เป็นอันตราย คุณอาจมีวันที่ยาวนานอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ หรืออาจจะเพิ่งทำงานในสวนหรือเดินเล่นมา คุณเหนื่อยและปวดเมื่อยเล็กน้อย แต่คุณคิดว่าการปลดปล่อยเล็กน้อยอาจช่วยให้คุณผ่อนคลายก่อนนอนได้ มันรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องธรรมชาติที่ควรทำแต่ความจริงที่ไม่มีใครเคยบอกคุณคือ การช่วยตัวเอง แม้ในช่วงเวลาส่วนตัว ยังคงทำให้ร่างกายของคุณ ต้องรับความเครียดทางกายภาพ และเมื่อคุณอายุเกิน 70 ปี ผลกระทบของความเครียดนั้น จะยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นมาก เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรักษาการทำงานตามปกติ หัวใจสูบฉีดได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าเดิม หลอดเลือดแดงสูญเสียความยืดหยุ่นบางส่วน และความดันโลหิตมักจะไม่คงที่ เมื่อคุณเหนื่อยล้าหรือพลังงานสำรองของคุณหมดลง ระบบของคุณก็ตกอยู่ภายใต้ความตึงเครียดอยู่แล้ว เมื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงขึ้น ความตึงของกล้ามเนื้อ และความต้องการการไหลเวียนของเลือด ที่มาพร้อมกับการช่วยตัวเองเข้าไปอีก คุณอาจกำลังทำให้ร่างกายของคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงโดยไม่รู้ตัว อันตรายนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีดิฉันเคยทำงานกับชายสูงวัยหลายคนที่รายงานว่ารู้สึกหน้ามืด เวียนศีรษะหรือหายใจไม่ออก หลังจากช่วงเวลาส่วนตัว ในบางกรณีอัตราการเต้นของหัวใจของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน บางคนรู้สึกแน่นหน้าอกแปลกๆ หรือหายใจถี่ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน ชายคนหนึ่งอายุ 74 ปี ซึ่งสุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ล้มลงในห้องน้ำหลังจากช่วยตัวเองตอนดึก หลังจากทำงานในสวนมาทั้งวัน ร่างกายของเขาอ่อนเพลียอยู่แล้ว และการพลักดันครั้งสุดท้ายนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสบายกลับกลายเป็นเหตุฉุกเฉิน สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ตระหนักคือ ในสภาวะที่เหนื่อยล้าหรือขาดน้ำความสามารถของร่างกายในการควบคุมความดันโลหิตจะไม่เสถียรซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะความดันโลหิตต่ำขณะเปลี่ยนท่า postural hypotension ซึ่งการยืนหรือนั่งเร็วเกินไปในระหว่างหรือหลังถึงจุดสุดยอดทำให้ความดันโลหิตตกลงอย่างอันตราย เมื่อรวมกับการคลายความตึงเครียดตามธรรมชาติ อาจทำให้เป็นลม ล้ม หรือแม้กระทั่งเกิดภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับหัวใจได้ ผลกระทบทางอารมณ์ก็สำคัญไม่แพ้กันที่ต้องทำความเข้าใจ ชายสูงวัยหลายคนกลัวที่จะพูดถึงเรื่องนี้ บางคนรู้สึกอับอายที่เรื่องง่ายๆแบบนี้อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนได้ บางคนปัดมันทิ้งไป โดยคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก หรือวันนั้นฉันแค่เหนื่อย แต่ความอันตรายที่แท้จริงอยู่ที่การทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆ โดยไม่ตระหนักถึงรูปแบบ เมื่อเวลาผ่านไปการฝืนร่างกายในขณะที่มันกำลังต้องการการพักผ่อน จะค่อยๆกัดกร่อนความยืดหยุ่นของคุณ มันเพิ่มความเสี่ยงต่อความเครียดของระบบหัวใจและหลอดเลือด รบกวนสมดุลของฮอร์โมน และส่งผลกระทบต่อความสามารถในการรู้สึกมั่นใจ เชื่อมโยง และควบคุมได้เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ สิ่งสำคัญคือต้องเลือกช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด เมื่อร่างกายของคุณรู้สึกได้รับการบำรุงและพร้อม ไม่ใช่เมื่อคุณหมดแรง ฟังพลังงานของคุณ ดื่มน้ำ นั่งลง หายใจ ปล่อยให้ร่างกายของคุณอยู่ในสภาวะที่สบาย ไม่ใช่ความอ่อนเพลีย การเปลี่ยนแปลงง่ายๆ นี้สามารถปกป้องสุขภาพของคุณ รักษากำลังวังชา และทำให้ประสบการณ์นั้นน่าพึงพอใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความพึงพอใจ แต่คืออายุที่ยืนยาว และทุกการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆที่คุณทำในวันนี้ ส่งผลต่อความแข็งแรง ความสามารถและความมีชีวิตชีวาที่คุณจะรู้สึกในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าเรื่องนั้นทำให้คุณประหลาดใจ รอจนกว่าคุณจะได้ยินข้อผิดพลาดข้อที่2เพราะมันไม่เกี่ยวกับร่างกายของคุณเลย แต่เกี่ยวกับวิธีที่จิตใจของคุณเข้าหาการกระทำนั้น ข้อผิดพลาดที่2การรีบร้อนโดยปราศจากการอยู่กับปัจจุบันทางจิตใจหรืออารมณ์สำหรับผู้ชายวัย 70 ปีขึ้นไปหลายคน การช่วยตัวเองกลายเป็นกิจวัตรมากกว่าช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่อ มันทำอย่างรวดเร็ว มักจะเงียบย่าซ่อนเร้นราว กับเป็นสิ่งที่น่าอับอาย หลายปีของการตัดสินจากสังคม ความรู้สึกผิดทางศาสนา หรือความเชื่อที่ว่าชายสูงวัยไม่ควรให้ความสำคัญกับความใกล้ชิด สามารถสร้างกำแพงแห่งความอึดอัดขึ้นมาอย่างเงียบๆ ดังนั้นแทนที่จะโอบกอดการกระทำนั้นด้วยสติหลายคนจึงรีบร้อนทำมันไป ปฏิบัติต่อมันเหมือนนิสัยที่ต้องทำให้เสร็จมากกว่าเป็นประสบการณ์ที่สมควรได้รับความใส่ใจ การกระทำที่รีบร้อนนี้สร้างความเสียหายมากกว่าที่คนส่วนใหญ่ตระหนัก เมื่อคุณรีบร้อน ระบบประสาทของคุณจะไม่มีโอกาสได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ แต่มันจะอยู่ในสภาวะเครียดเล็กน้อย กระตุ้นการตอบสนองแบบสู้หรือหนี Fight or flight ของร่างกาย การหายใจของคุณจะตื้น กล้ามเนื้อเกร็งจิตใจวอกแวก ทั้งหมดนี้ทำให้หลอดเลือดของคุณตีบแคบ จำกัดการไหลเวียนโลหิต และสร้างความตึงเครียดที่ไม่จำเป็นต่อหัวใจและต่อมลูกหมากของคุณ ร่างกายตีความความตึงเครียดนี้ว่าเป็นอันตรายไม่ใช่ความสุข ที่แย่ไปกว่านั้น การขาดการเชื่อมต่อทางอารมณ์สามารถก่อตัวขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เคยเป็นแหล่งของความสบายและความใกล้ชิดกลาย เป็นการกระทำเชิงกลไกที่ปราศจากความรู้สึกเติมเต็ม ผู้ชายเริ่มรายงานว่ารู้สึกชาห่างเหินทางอารมณ์ หรือแม้กระทั่งหงุดหงิดในภายหลัง และเนื่องจากการกระทำนั้นรีบร้อน คุณภาพของการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศจึงลดลง ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปอาจนำไปสู่ปัญหาในการรักษาการแข็งตัว ความไวต่อการสัมผัสลดลง และใช้เวลาฟื้นตัวนานขึ้น มันไม่ได้เกิดจากอายุเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะการกระทำนั้นขาดความใส่ใจและความตั้งใจ ผู้ชายบางคนพยายามแก้ไขปัญหานี้โดยการผลักดันให้หนักขึ้น หรือเพิ่มการกระตุ้น โดยคิดว่าพวกเขาแค่ต้องการความเข้มข้นที่มากขึ้น แต่นั่นกลับเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับร่างกาย สิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างแท้จริงคือการช้าลง หายใจลึกๆ และอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสกับความสุขด้วยการตระหนักรู้ ระบบประสาทของคุณจะผ่อนคลาย หลอดเลือดเปิด การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ร่างกายของคุณตอบสนองได้ง่ายขึ้น และจิตใจของคุณรู้สึกมั่นคงแทนที่จะเร่งรีบ ดิฉันได้เห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นนี้ด้วยตาตนเอง ชายสูงวัยที่ปรับใช้แนวทางที่ช้า และมีสติมากขึ้นมักรายงานว่าคุณภาพการแข็งตัวดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น ความวิตกกังวลลดลง และรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์กับตัวเองอีกครั้ง มันไม่ใช่เรื่องของการทำให้สมบูรณ์แบบ แต่เป็นการอยู่กับปัจจุบัน ร่างกายของคุณยังคงมีความสามารถในการรับความสุข แต่มันต้องการความใส่ใจของคุณไม่ใช่ความกดดันของคุณ ดังนั้นหากคุณพบว่าตัวเองกำลังรีบร้อนลองถามตัวเองว่าทำไมคุณกำลังพยายามทำให้เสร็จก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าคุณอับอายหรือเปล่า คุณกำลังปฏิบัติต่อตัวเองราวกับว่าคุณไม่สมควรได้รับประสบการณ์เต็มรูปแบบของความใกล้ชิดอีกต่อไป เพียงเพราะคุณอายุมากขึ้นแล้ว หรือ คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านั้น ร่างกายและจิตใจของคุณยังคงคู่ควรแก่การเอาใจใส่ การดูแลและความเคารพขอถามคุณหน่อยค่ะ ครั้งสุดท้ายที่คุณช้าลงและอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่ทางอารมณ์คือเมื่อไหร่คะ ถ้ามันนานมาแล้ว บางทีอาจถึงเวลาที่จะค้นพบพื้นที่นั้นภายในตัวเองอีกครั้ง และเมื่อพูดถึงสิ่งที่เรามองข้ามข้อผิดพลาดข้อต่อไป อาจทำให้คุณตกใจ มันไม่เกี่ยวกับความเร็วหรือความอับอาย แต่มันเกี่ยวกับที่ที่คุณกำลังทำมัน และทำไมสิ่งนั้นถึงอาจทำให้ความปลอดภัยของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างร้ายแรง ข้อผิดพลาดที่ 3 การช่วยตัวเองในท่าที่เป็นอันตราย ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งที่สองเลย เพราะคุณคงจะทำมันในแบบเดิมมานานหลายสิบปี ยืนอาบน้ำโน้มตัวเหนืออ่างล้างหน้า หรือนั่งอยู่บนขอบเตียง แต่ความจริงที่ชายสูงวัยส่วนใหญ่มองข้ามคือ ท่าที่คุณเลือกในระหว่างการช่วยตัวเอง สามารถทำให้คุณตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างร้ายแรงได้อย่างเงียบๆในระยะนี้ของชีวิตความสมดุล ความดันโลหิต และเวลาในการตอบสนองไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป กล้ามเนื้อของคุณอ่อนแอ การไหลเวียนโลหิตช้าลง และความสามารถในการฟื้นตัวจากการเคลื่อนไหว หรือความดันที่ลดลงอย่างกระทันหันนั้นมีจำกัดมากขึ้น เมื่อคุณช่วยตัวเองขณะยืน โดยเฉพาะในที่ลื่นๆ เช่น ห้องน้ำร่างกายของคุณจะอยู่ในสภาวะที่เปราะบาง การไหลเวียนของเลือดเปลี่ยนไป เข่าของคุณอาจล็อก อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น และหากความดันโลหิตของคุณลดลงอย่างกระทันหัน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นหลังถึงจุดสุดยอด คุณมีความเสี่ยงอย่างแท้จริงที่จะเป็นลมหรือล้ม ดิฉันเคยเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเกินไป ชายคนหนึ่งคิดว่าตัวเองสบายดี ทำกิจกรรมเสร็จ หันหลังจะก้าวออกไปแล้วก็ล้มลง บางครั้งไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลย กรณีหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจดิฉันคือสุภาพบุรุษวัย 76 ปีที่หมดสติในห้องอาบน้ำและสะโพกหัก เขาไม่มีประวัติปัญหาสุขภาพหัวใจมาก่อน ไม่มีสัญญาณเตือน แต่การผสมผสานระหว่างไอน้ำการยืนและภาวะความดันโลหิตต่ำหลัง ถึงจุดสุดยอดได้สร้างสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เขาอยู่คนเดียวและนอนอยู่ ตรงนั้นเกือบชั่วโมงกว่าจะได้รับความช่วยเหลือ การบาดเจ็บครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขา ความสามารถในการเคลื่อนไหวของเขาไม่เคยกลับมาเป็นปกติ และทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจากการกระทำง่ายๆ ในท่าที่ไม่ถูกต้อง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ยาก แม้จะไม่มีการล้มอย่างรุนแรง การช่วยตัวเองในท่าทางที่อึดอัดหรือไม่มั่นคงซ้ำๆ สามารถสร้างความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องให้กับหลังส่วนล่าง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และกล้ามเนื้อขาได้ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะส่งผลให้เกิดความรู้สึกไม่สบาย ความตึง และแม้กระทั่งการกดทับเส้นประสาททำให้ความใกล้ชิดในอนาคตเจ็บปวดมากขึ้น หรือมีประสิทธิภาพน้อยลงทว่าผู้ชายส่วนใหญ่ยังคงทำต่อไปจากความเคยชิน โดยไม่ตระหนักว่าท่าทางทางกายภาพของพวกเขาในช่วงเวลาเหล่านี้กำลังทำงานต่อต้านพวกเขาอย่างช้าๆ ร่างกายของคุณในวัยนี้ต้องการความมั่นคง ความปลอดภัยและการสนับสนุน การนั่งลงในท่าที่สบายและผ่อนคลายไม่ใช่แค่ความหรูหรา แต่มันคือความจำเป็น การให้เท้าของคุณวางอยู่บนพื้น หลังของคุณได้รับการรองรับ และสภาพแวดล้อมของคุณปลอดภัย จะช่วยลดความตึงเครียด เพิ่มการไหลเวียนโลหิต และปกป้องคุณจากการบาดเจ็บกระทันหัน การปรับเปลี่ยนเพียงอย่างเดียวนี้ อาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างช่วงเวลาที่สงบสุขกับการเดินทางไปห้องฉุกเฉิน และอย่าลืมแง่มุมทางอารมณ์สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและตั้งใจ สร้างความรู้สึกสงบและสบาย คุณไม่ได้รีบร้อนหรือซ่อนเร้นอีกต่อไป คุณกำลังดูแลตัวเองในลักษณะที่สะท้อนถึงศักดิศรีไม่ใช่อันตราย และการเปลี่ยนแปลงในกรอบความคิดไปสู่การเคารพตนเอง อย่างมีสตินี้สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณได้ ทั้งทางร่างกายและอารมณ์ ดังนั้น ขอถามคุณหน่อยค่ะ ครั้งสุดท้ายที่คุณพิจารณาถึงความปลอดภัยของตัวเองอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาส่วนตัวเหล่านี้คือเมื่อไหร่ คุณกำลังให้การสนับสนุนที่ร่างกายต้องการ หรือคุณแค่ทำในสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอด และหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะข้อผิดพลาดข้อต่อไปไม่ใช่เรื่องทางกายภาพเลย แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น มันเกี่ยวกับการเพิกเฉยต่อสัญญาณเงียบๆที่ร่างกายของคุณพยายามส่งมา หาคุณเป็นเวลาหลายเดือน หรืออาจจะหลายปี และการพลาดสัญญาณเหล่านั้นอาจทำให้คุณต้องสูญเสียมากกว่าที่คุณคิด ข้อผิดพลาดที่ 4. การเพิกเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกหรือการทำงานของร่างกาย เมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในการตอบสนองของร่างกายมักจะถูกมองข้ามหรือที่แย่กว่านั้นคือถูกเพิกเฉยคุณอาจสังเกตเห็นความล่าช้าเล็กน้อยในการเกิดอารมณ์การแข็งตัวที่อ่อนกว่าปกติหรือการถึงจุดสุดยอดใช้เวลานานกว่าที่เคยบางทีความรู้สึกอาจไม่รุนแรงเท่าเดิมหรือคุณรู้สึกพึงพอใจน้อยลงหลังจากนั้นสำหรับชายสูงวัยหลายคนการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้รู้สึกเหมือนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความชราเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับอย่างเงียบๆและก้าวต่อไป แต่กรอบความคิดนั้นการเพิกเฉยหรือลดความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในการทำงานทางเพศเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถทำได้ สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่แค่ความชราตามปกติที่คุณต้องอยู่กับมันบ่อยครั้งที่มันเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าจากร่างกายของคุณเป็นข้อบ่งชี้ของปัญหาที่ซ่อนอยู่เช่นการไหลเวียนโลหิตไม่ดีความไม่สมดุลของฮอร์โมนความเสียหายของเส้นประสาทหรือแม้กระทั่งภาวะต่อมลูกหมากโตในระยะเริ่มต้นและยิ่งคุณเพิกเฉยต่อมันนานเท่าไหร่ความเสี่ยงที่ปัญหาเหล่านั้นจะแย่ลงเมื่อเวลาผ่านไปก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นบางครั้งอย่างเงียบๆและไม่สามารถย้อนกลับได้ดิฉันเคยทำงานกับชายสูงวัยหลายร้อยคนที่มาหาดิฉันหลังจากที่เรื่องราวได้ดำเนินไปไกลเกินไปแล้วสิ่งที่เริ่มต้นจากการลดลงเล็กน้อยของความรู้สึกนำไปสู่ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเต็มรูปแบบ สิ่งที่เริ่มต้นจากการลังเลในการปัสสาวะเล็กน้อยกลายเป็นการรบกวนในตอนกลางคืน อาการปวดอุ้งเชิงกรานหรือแม้กระทั่งการวินิจฉัยว่าเป็นโรคต่อมลูกหมากโตหรือในกรณีที่พบได้ยากคือมะเร็งต่อมลูกหมากและเมื่อดิฉันถามพวกเขาว่าอาการเริ่มขึ้นเมื่อไหร่พวกเขามักจะมีคำตอบเดียวกัน สักพักแล้วแต่ผมคิดว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแก่ตัวข้อสันนิษฐานนั้นอันตรายใช่การสูงวัยนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงแต่ร่างกายมักจะส่งเสียงเตือนก่อนที่มันจะพังมันจะกระซิบด้วยสัญญาณเล็กๆน้อยๆนานก่อนที่มันจะกรีดร้องด้วยผลกระทบที่รุนแรงการลดลงของความไวต่อความรู้สึกทางเพศความยากลำบากในการรักษาอารมณ์หรือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการหลั่งไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกทางกายภาพแต่มันคือข้อความระบบหลอดเลือด ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อของคุณล้วนเกี่ยวข้องกับการทำงานทางเพศเมื่อมีบางอย่างผิดปกติมันคือธงแดงที่บ่งบอกว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติเช่นกัน สิ่งที่ทำให้ข้อผิดพลาดนี้น่าเสียหายยิ่งขึ้นคือความอับอายหรือความเขินอายที่ผู้ชายหลายคนรู้สึกเมื่อเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แทนที่จะขอความช่วยเหลือหรือถามคำถามพวกเขาซ่อนมันไว้แสงทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น พวกเขาถอนตัวและในการทำเช่นนั้นพวกเขาไม่เพียงแต่ชะลอการรักษาที่เป็นไปได้แต่ยังเริ่มสูญเสียความมั่นใจความใกล้ชิดและความรู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเองข่าวดีคือสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อคุณใส่ใจกับสัญญาณของร่างกายเมื่อคุณหยุดปัดสิ่งต่างๆว่าเป็นแค่ความชราคุณสามารถดำเนินการในระยะเริ่มต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการไปพบแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้ชาย การตรวจเลือดพื้นฐานหรือการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องอาหารการออกกำลังกายหรือกิจวัตรประจำวันคุณมีการควบคุมมากกว่าที่คุณคิดหลายภาวะเมื่อตรวจพบในระยะเริ่มต้นสามารถจัดการหรือแม้กระทั่งย้อนกลับได้แต่ก็ต่อเมื่อคุณเต็มใจที่จะรับฟังเท่านั้นร่างกายของคุณได้แบกกลับคุณมา70 75 หรืออาจจะ 80 ปีมันสมควรได้รับความสนใจจากคุณไม่ใช่แค่เมื่อมีบางอย่างพังแต่เมื่อมันเริ่มกระซิบเป็นครั้งแรกอย่าเพิกเฉยต่อสิ่งที่ร่างกายของคุณพยายามจะบอกคุณเพราะบ่อยครั้งที่สัญญาณเงียบๆเหล่านั้นคือคำเตือนเดียวที่คุณมีและเมื่อคุณรู้ 4 ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดที่ผู้ชายทำหลังอายุ 70 ปีแล้วก็ถึงเวลาที่จะถามคำถามที่ใหญ่กว่าคุณจะพลิกสถานการณ์ทั้งหมดได้อย่างไรคุณจะปกป้องการไหลเวียนโลหิตทวงคืนความมั่นใจและใช้ประโยชน์จากปีข้างหน้าให้ได้มากที่สุดได้อย่างไรเรามารวบรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันการทวงคืนความใกล้ชิดการเข้าไฟของคุณบทใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้ว และเมื่อคุณได้ยินความจริงอย่างชัดเจนสงบและไม่มีการปรุงแต่งก็ถึงเวลาที่จะถอยกลับมาและถามตัวเองว่าคุณจะทำอะไรกับความรู้นี้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่สี่ข้อผิดพลาดที่แยกจากกันแต่มันคือภาพสะท้อนของความเป็นจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นเป็นสิ่งที่ผู้ชายวัย 70 ปีขึ้นไปจำนวนมากกำลังใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างเงียบๆในทุกๆวันความเป็นจริงที่ความใกล้ชิดกลายเป็นเรื่องเร่งรีบ ที่ช่วงเวลาส่วนตัวถูกมองข้ามที่ความปลอดภัยถูกละเลยและที่สัญญาณเล็กๆน้อยๆของร่างกายถูกปัดทิ้งไปในความเงียบแต่ความชราไม่ได้พรากคุณค่าของคุณไปไม่ได้ทำให้ความต้องการของคุณมีความสำคัญน้อยลงและแน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องใช้ชีวิตโดยตัดขาดจากร่างกายของคุณเองหรือจากความสุขและความมั่นใจที่เคยเกิดขึ้นได้ง่ายๆในความเป็นจริงช่วงชีวิตนี้ต้องการสติปัญญามากขึ้น ไม่ใช่น้อยลงการอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงความกล้าหาญที่จะทำสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปไม่ใช่จากความกลัวแต่จากความใส่ใจคุณได้เห็นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อข้อผิดพลาดเหล่านี้ถูกเพิกเฉยดิฉันได้แบ่งปันเรื่องราวจริงๆของผู้ชายเช่นเดียวกับคุณบางคนที่ต้องชดใช้ บางคนที่พลิกสถานการณ์ได้และหากมีข้อความหนึ่งที่เชื่อมโยงทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันมันคือคุณยังคงควบคุมได้คุณยังคงมีความสามารถในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ปกป้องหัวใจการไหลเวียนโลหิตความมั่นใจและศักดิศรีของคุณ ลองคิดดูว่าคุณเคยบอกตัวเองบ่อยแค่ไหนว่าฉันสบายดีหรือไม่มีอะไร ลองคิดดูว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะทำกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆช่วยตัวเองขณะเหนื่อยล้ารีบเร่งยืนในท่าที่ไม่ปลอดภัยหรือเพิกเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกเพียงเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอดแต่ถ้าการทำสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอดคือสิ่งที่รั้งคุณไว้ล่ะ ถ้ากิจวัตรเงียบๆนั้นกำลังค่อยๆกัดกร่อนความแข็งแรงความสมดุลความใกล้ชิดของคุณไปทีละเล็กทีละน้อยล่ะนั่นไม่ใช่ความชราแต่นั่นคือการหลีกเลี่ยงและมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราวของคุณ คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าคุณสมควรที่จะรู้สึกปลอดภัยในร่างกายของตัวเองรู้สึกมั่นใจในร่างกายของคุณได้สัมผัสกับการเชื่อมต่อและความใกล้ชิดแม้ว่าจะเป็นเพียงกับตัวคุณเองในลักษณะที่ยกระดับจิตใจไม่ใช่ทำให้หมดแรง สิ่งนั้นเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ด้วยการฟังร่างกายของคุณด้วยการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกรอบความคิดที่เหมาะสมและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วยความเต็มใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นอายเกินกว่าจะยอมรับและใช่มันหมายถึงการให้เกียรติร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปของคุณไม่ใช่โดยการยอมแพ้แต่โดยการปรับตัวในลักษณะที่สะท้อนถึงปัญญา ไม่ใช่ความอ่อนแอ ดิฉันอยากให้คุณจดจำบางสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเป้าหมายไม่เคยเป็นเพียงแค่การรอดชีวิตจนถึงวัยชราแต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในวัยนั้นการก้าวผ่านบทนี้ไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือความเงียบแต่ด้วยความมั่นใจแต่ความชัดเจนและความเคารพต่อชีวิตที่คุณได้สร้างขึ้นและร่างกายที่ได้แบกรับคุณมา ทุกช่วงเวลาของความใกล้ชิดกับตนเองสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งนั้นหรือค่อยๆพรากมันไปทางเลือกเป็นของคุณเสมอ ดังนั้นจงนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากที่นี่ในวันนี้ไปใช้ให้มันท้าทายคุณให้มันเปลี่ยนมุมมองของคุณให้มันนำทางคุณไปสู่นิสัยที่ดีขึ้นที่บำรุงเลี้ยงแทนที่จะทำให้หมดแรงไม่ว่าจะเป็นการนั่งลงแทนที่จะยืนการช้าลงแทนที่จะรีบร้อนหรือการใส่ใจแทนที่จะปัดทิ้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลและมันทำได้มากกว่าการปกป้องร่างกายของคุณมันฟื้นฟูความสบายใจของคุณนี่ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความสุขแต่เป็นการทวงคืนมันตามเงื่อนไขของคุณเองด้วยการตระหนักรู้ด้วยความปลอดภัยด้วยความตั้งใจและด้วยความเคารพที่ร่างกายวัยและประสบการณ์ของคุณได้สั่งสมมาคุณยังอยู่ที่นี่ยังคงเรียนรู้ยังคงเติบโตและนั่นในตัวมันเองคือชัยชนะที่เงียบงันให้มันมีความหมาย ให้มันนำทางไปข้างหน้า หากข้อความนี้ได้สื่อสารกับคุณแม้ในทางเล็กน้อยดิฉันขอเชิญชวนให้คุณดำเนินการง่ายๆอย่างหนึ่งในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการปรับกิจวัตรของคุณ การฟังร่างกายของคุณอย่างใกล้ชิดมากขึ้น หรือแค่ยอมรับว่าความต้องการของคุณยังคงมีความสำคัญ ก้าวแรกนั้นทรงพลัง พิมพ์ 1 ในช่องแสดงความคิดเห็น หากคุณพร้อมที่จะให้เกียรติสุขภาพและวัยของคุณด้วยความใส่ใจที่มากขึ้น และหากวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ โปรดพิจารณากดติดตาม และแบ่งปันให้กับเพื่อนที่อาจได้รับประโยชน์เช่นกัน เรื่องราว เสียงและทางเลือกของคุณมีความสำคัญ ไม่ใช่แค่สำหรับคุณ แต่สำหรับคนอื่น ๆ ที่กำลังเดินบนเส้นทางที่คล้ายกัน เราสามารถทำลายความเงียบที่อยู่รอบเรื่องความชรา ความใกล้ชิดและความแข็งแกร่งไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับชม รับฟัง และเลือกที่จะใช้ชีวิตในช่วงวัยนี้ด้วยปัญญาและความตั้งใจ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และวันที่ดีที่สุดของคุณยังคงอยู่ข้างหน้าได้